สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเลออนนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาอัปเดตรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญสมรถบ้านนะครับ วันนี้นะครับทางร้านบุญสมรถบ้านเนี่ยมีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ วันนี้ขอนำเสนอ Toyota Hilux VIGO Champ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย เป็นตัว E กระจกไฟฟ้านะครับ เป็นโฉมหน้าแชมป์ เป็นกระบะแคปเปิดได้ smart cab เปิดได้ตัวต่ำนะครับ รถคันนี้ปี สองพันสิบสอง กระบะแคปตัวต่ำปี สิบสอง นะครับ เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันห้าร้อย กระจกไฟฟ้านะครับ รถอยู่ขอนแก่นนะครับ คันนี้เล่มเอกสารครบนะครับ รถคันนี้สีบรอนซ์เป็นดีเซลนะครับ แม็กเดิมนะครับ ยัง บิสโตนปี สองสอง นะครับ สีสันรถนะครับ รถได้สภาพเดิมหน้าหลังไม่เคยชนไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ น็อตยึดตามแผงประตูทุกๆบานนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงแก้มซ้ายขวาไม่มีการขยับนะครับน็อตไม่มีขยับสักตัวเลย นะครับรถได้ของโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับรอบคันตัวรถสีสันสวยอาจจะมีริ้วรอยบ้างเพราะว่ารถเป็นสีเดิมแล้วก็นะครับไม่เคยเคสีอาจจะเป็นมีริ้วรอยการใช้งานทั่วไปนิดเดียวแต่แผลใหญ่ๆเนี่ยไม่มีเลยนะครับอ่านี่กระจังหน้าเป็นแบบนี้นี่คือโฉมหน้าแชมป์มีไฟตัดหมอกให้แล้วนะครับนี่ ราคาคันนี้นะครับ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถปี สิบสอง เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น นะครับเป็นดีเซลขับเคลื่อนคู่หลังนะครับนี่ รถติดฟิล์มให้เรียบร้อยเนาะนะครับด้านข้างจะติดหกสิบนะครับมีแค่บานหน้าบานเดียวที่ติด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าขับตอนกลางคืนจะได้สบายตาด้วยนะครับนี่นะครับ ดูรอบคันกันอีกทีนึงนะครับ นะครับ ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับแม็กก็จะเป็นแม็กตัวต่ำตัวเดิมด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับหลังเป็นดัมนะครับ ยางบิดต้นนะครับ ยางบิดต้น ปีสองสอง นะครับ ยางปีสองสองแต่จะมีเส้นเดียวเนี่ยที่ยางเป็นยางอ่ายางใหม่นะครับ มีเส้นเดียวที่เป็นยางใหม่นะครับเป็นยางปีสองสี่นะครับเป็นยางปีสองสี่มีเส้นเดียวที่เป็นยางใหม่นะครับนี่แต่แม็กเหมือนกันทั้งสี่ล้อดิสเบรกหน้าหลังเป็นดัมส่วนโช้คก็เป็นโช้คเดิมคอยสปริงเดิมนะครับก็ช่วงล่างเดิมๆนะครับ นี่ เดี๋ยวมาดูกระบะ ด้านท้ายกันก่อนนะครับก่อนที่จะไปรับชมด้านในนะครับนี่มีตัวเปิดโครเมียมนะครับมีชุดแต่งวีโก้ นะครับ Hilux ตัว E นะครับ VIGO Champ นี่นะครับของเดิมด้านท้ายเดิมนะครับสีเดิมไม่เคยเคลียร์นะครับท้ายเดิมนี่ครับเห็นไหมครับ โตโยต้าขอนแก่นนะครับนี่ตั้งแต่สมัยอ่า ปีสิบสองเลยนะครับ นะครับเปิดท้ายกันแม็กไลเนอร์มีการบรรทุก น้อยมากๆนะครับดูจากริ้วรอยดูพื้นนะครับ ก็ บ่งบอกได้เลยว่าใช้งานหนักไม่หนักนะครับดูจากพื้นแล้วสวยงามมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นรถบ้านๆใช้งานทั่วไปสบายใจได้นะครับในส่วนของความเดิม นี่ครับเห็นไหมเอ่ยทำไมกล้องไม่โฟกัสเนี่ยอ่ะโฟกัสแล้ว นี่ครับเม็ดอาร์ค ความเดิมชัดเจนนะครับรถเดิมไม่เคยชนอักษร เอ อาร์ นะครับ ตัว อาร์ ฝั่งทางขวาเดี๋ยวนะนะ สักครู่นะครับ นี่นี่ตัว อาร์ ฝั่งทางขวา น็อตไม่มีการขยับงัดแงะ ตัว L ฝั่งทางซ้าย น็อตไม่มีการขยับงัดแงะ นี่ครับ นี่ครับเดิมหมดครับผม นี่ นะครับก็ด้านท้ายนะครับไม่มีการบรรทุกหนักใดๆก็มีริ้วรอยการใช้งานทั่วไปนะครับริ้วรอยการใช้งานทั่วไปนะครับ นี่ นะครับอึ๊บอ่า กันชนท้ายอยู่ครบครับอาจจะมีตำหนิลักยิ้มเป็นบางจุดนะครับก็ใช้งานทั่วไปแต่ด้านท้ายสวยงามนะครับ ในส่วนของ ช่วงล่างนะครับนี่ ยางอะไหล่อยู่ครบ นี่ครับยางอะไหล่อยู่ครบพื้นตัวถังตัวเดิมพื้นสวยมากตัวถังตัวเดิมยางอะไหล่อยู่ครบเฟืองท้ายนะครับนี่ครับ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับ เฟืองท้ายเดิมๆนะครับ แหนบก็เป็นแหนบตัวเดิมนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของตรงช่วงล่างนะครับ หมายเลขแชสซี นะครับหมายเลขแชสซีเห็นชัดเจนนะครับนี่ครับ หมายเลขแชสซีตัวเดิมแล้วก็แชสซีสวยนะครับไม่มีขึ้นสนิมแชสซีสวยไม่มีขึ้นสนิมรถเป็นรถใช้งานอยู่น้ำจืดนะครับรถใช้งานอยู่น้ำจืดนะครับสภาพดูสวยแน่นอนนะครับ ดูช่วงล่างกันครับ นี่ครับ นี่ครับ พวกแชสซีเห็นไหมครับแชสซีสภาพสวยแชสซีสภาพสวยมากนะครับ นี่ครับ นี่ครับสภาพสวยหมดเลยนะครับ นี่ครับ รถใช้งานไม่หนักนะครับรถใช้งานไม่หนักนะครับ ก็จะดูดีประมาณนี้นะครับ นี่เดี๋ยวมารับชมภายในกัน นะครับ แดดออกแล้วนะครับ นี่ นะครับนี่คือ ภายในวีโก้กระบะแคป ตัวนี้เป็น smart cab เปิดได้พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคันเลยนี่ cab เปิดตรงนี้นะครับ cab เปิดได้ นี่ครับ สภาพสวยครับ นะครับ ประตูแคปเดิม น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ นี่ครับ เบาะแคปด้านในสภาพสวย นะครับ เบาะแคปในสภาพสวย เบาะไม่มีการฉีกขาดนะครับเบาะก็เป็นเบาะของวีโก้ตัวเดิมเลยนะครับ นี่เบาะเป็นเบาะผ้าทั้งคัน นะครับเบาะตึงๆนะครับส่วนกุญแจ จะเป็นรีโมทแบบนี้ นะครับเป็นรีโมทแบบนี้ นะครับ กระจกเนี่ยนะครับ ปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้า กระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับปรับไฟฟ้าพับเก็บไฟฟ้าเห็นไหมครับมันเปิดได้เองนะครับ นี่ครับเวลาปรับอยู่ตรงนี้นะครับส่วนกระจกเวลาขึ้นลงนะครับเป็นแบบออโต้นะครับที่ฝั่งทางคนขับนะครับ นี่นะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เห็นไหมครับขึ้นลงอันนี้ขึ้นแล้ว นะครับ นี่ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น โลเลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น โลนะครับตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดาห้าสปีด เกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับ นี่ปรับแอร์เห็นชัดเจนง่ายๆนะครับปรับความแรงปรับอุณหภูมิปรับทิศทางนะครับเทปวิทยุของเดิมนะครับ คอนโซลสวยไม่แตกหักไม่ร้าวนะครับ ไม่มีแตกหักไม่มีร้าวนะครับพวงมาลัยสภาพยังดูดีนะครับอาจจะมีสีซีดตรงนี้เนื่องจากการใช้งานแต่ว่ารถคนที่ใช้งานเนี่ยนะครับใช้งานไม่หนักสังเกตดูพวงมาลัยครับ นะครับ นะครับ ความเป็นหนังที่ผมอยากถ่ายให้ดูคือความเป็นหนังยังเห็นชัดเจนนะครับนี่คือความเดิมของตัวพวงมาลัยรถนะครับ นี่ นะครับเพดานด้านบนก็สวยงามสะอาดสะอ้านนะครับ นะครับ ม่านกันแดด นะครับอยู่ครบพวกคำเตือน ที่ใส่พวกแว่นตาไฟรถนี่ แล้วก็มีกล้องบันทึกให้ด้วยนะครับนี่กล้องบันทึกติดชัดเจนเลยนะครับเป็นกล้องบันทึกด้านหน้านะครับกระจกตัดแสงก็เป็นแบบออโต้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งทางนั้นกันนะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าตรงนี้นะครับนี่ที่เปิดนะครับฝากระโปรงหน้าเปิดฝาถังน้ำมันอยู่ข้างๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันครับ กระจกตัวเดิมนะครับ กระจกตัวเดิมปีสิบสอง นี่ฮะปีสิบสองโตโยต้านะครับ นะครับ นี่ครับภายในครับ แผงประตูสวยทุกบานนะครับคอนโซลไม่แตกไม่หักไม่ร้าวเบาะเป็นเบาะ ผ้าทั้งคัน นะครับเบาะผ้าทั้งคัน รถอยู่ขอนแก่นนะครับถ้าไม่สะดวกมารับเองมีบริการขับไปส่งให้นะครับ มารับเองก็ได้เดี๋ยวผมขับไปส่งให้ก็ได้นะครับ นี่สภาพสวยนะครับ เพดานบนก็ดูสวยงามสะอาดสะอ้านเลยนะครับ นะครับก็เป็นประมาณนี้ครับนี่คือมุมมองฝั่งทางผู้โดยสารนะครับด้านในตัวรถนะครับเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องกันนะครับ นะครับเดี๋ยวเปิดฝากระโปรงให้ดูนะครับดีเซลนะครับจะมีจมูกนะครับ นี่เดี๋ยวมารับชม ภายในห้องโดยสารกันนะครับ นะครับของห้องเครื่องนะฮะไม่ใช่ห้องโดยสารครับของห้องเครื่องครับ เดี๋ยวไปดูความเดิมที่ฝากระโปรงนะครับ นี่ นะครับนี่น็อตไม่มีการขยับงันแงะ หัวน็อตเดิมนะครับ ดูง่ายๆเลยนะครับ น็อตเดิมไม่มีการขยับงันแงะ นะครับนี่นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนความเดิมนะครับสติ๊กเกอร์นี่ตาไก่ตัวสติ๊กเกอร์ปรับอากาศ นะครับ เม็ดอาร์ค เห็นหมดเลย ลูกศรชี้ค้ำฝากระโปรงตัวอักษรโตโยต้านะครับ ความเดิมของแก้มนะครับเขาโครงบอดี้เดิม นี่ครับ น็อตไม่ขยับ น็อตไม่ขยับ นะครับตัว อาร์ ฝั่งทางขวา หมายเลขคานหน้า ตัว แอล ฝั่งทางซ้าย เพจตัวรถ ปีสิบสองเครื่องสองพันห้าปีสิบสองข้างๆมีติ๊กเกอร์มอก นะครับนี่ครับ ซุ้มเดิมบล็อกเดิม เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มครับ เครื่องไม่มีซึมไม่มีเยิ้มเครื่องแห้งสนิทสวยๆแน่นอน นะครับ นี่ครับ พวกระบบอ่าปั๊มน้ำทำงานปกติคอมแอร์ทำงานปกตินะครับ อันนี้หม้อพักน้ำนะครับนี่ครับ สีสวยเป็นน้ำยานะครับใส่หม้อพักน้ำนะครับเป็นน้ำยานะครับพวกอ่าแผงหม้อน้ำนะครับ นี่ครับ ภายในไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะครับตามขอบเครื่องนะครับ นี่ครับ ตามประเกณฑ์ตามซีลหน้าไม่ซึมไม่เยิ้มนะครับ นะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับภายในเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ นี่มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ เสียงเครื่องนิ่มมากครับ ไม่มีควันไม่มีไอออกครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับเสียงเครื่องฟังกันแล้วชัดเจนแน่นอนนะครับก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับ Toyota Hilux VIGO Champ เครื่อง สองจุดห้า รุ่นตัว E เป็นกระบะแคปตัวต่ำเปิดได้ราคาค่าตัวทราบกันแล้ว สองแสนสองหมื่นแปดพัน บาทท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้หน้าจอด้านบนได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมเลออนจากช่องบุญสมรถบ้านต้องขอตัวลาณที่นี้กันด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ